สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยูทูบเบอร์สาวคนดังควงหวานใจทุ่ม หกแสน ปรับปรุงโรงเรียนให้น้องๆบนดอยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากหลังจากที่ยูทูบเบอร์สาวเอวา ปวรวรรณควงหวานใจหนุ่มยูทูบเบอร์เนทจาก มายเมทเนท พร้อมทีมงานไปช่วยกันปรับปรุงโรงเรียนให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยเอวาได้ลงคลิปผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าก่อนอื่นเอวาต้องขอเกริ่นเหตุผลที่เอวาเลือกที่นี่ก่อนหลายๆคนที่ดูคลิปอาจจะเห็นว่าที่นี่ค่อนข้างลำบากมากๆโรงเรียนบ้านฝางอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่าๆตั้งแต่ขึ้นลงเอวาและทีมงานเราไม่สามารถใช้รถตู้ขับขึ้นไปได้ต้องนั่งบนรถโฟร์วีลเท่านั้นอีกทั้งตลอดข้างทางยังเต็มไปด้วยไม้ไผ่ถนนขรุขระใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานเอวาเชื่อว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทางโรงเรียนไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือเลยทันทีที่เอวาถึงสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือป้ายของโรงเรียนและธงชาติที่เก่าขาดผุพังเมื่อพวกเราได้สำรวจรอบๆโรงเรียนก็พบสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือภายในโรงเรียนไม่มีห้องน้ำไม่มีแม้กระทั่งชักโครกแล้วน้องๆที่นี่เขาจะเข้าห้องน้ำกันอย่างไรเป็นหนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นในใจของเอวาเอวาได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูที่โรงเรียนโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆที่มีนักเรียนเพียงห้าสิบคนและคุณครูเพียงหนึ่งคนเท่านั้นแต่ทุกคนรู้ไหมคะน้องๆหลายคนอ่านและเขียนภาษาไทยไม่ได้เลยและอีกเหตุผลที่เอวาเลือกที่นี่เพราะเอวาและทีมงานตั้งใจจะแบ่งปันสิ่งดีๆและรอยยิ้มให้กับเด็กๆบนดอยทีมงานเองเลยได้มีโอกาสออกสำรวจพื้นที่และพูดคุยกับชาวบ้านแถวนี้ชาวบ้านเลยแนะนำโรงเรียนบ้านฝางแห่งนี้มาค่ะต้องขอขอบคุณชาวบ้านทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการปรับปรุงโรงเรียนเอวาจะปรับปรุงทั้งในส่วนของห้องเรียนใหม่ให้น้องๆปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆใหม่และซ่อมแซมส่วนต่างๆของโรงเรียนเพื่อรองรับหน้าฝนที่กำลังจะมาถึงและทางทีมก็ตั้งใจจะสร้างห้องน้ำมอบให้กับน้องๆอีกด้วยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เอวาได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองทาสีเองครั้งแรกชาวบ้านก็น่ารักมากๆอากาศช่วงที่เอวาไปค่อนข้างร้อนแต่ชาวบ้านดูแลดีมากคอยทำอาหารเตรียมน้ำให้ตลอดเลยค่ะและวินาทีที่เอวารู้สึกดีใจมากๆและมีความสุขที่สุดก็คือตอนที่เราส่งมอบโรงเรียนที่ได้ปรับปรุงแล้วให้กับน้องๆได้เห็นรอยยิ้มของคุณครูชาวบ้านและเด็กๆทุกคนเอวารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นผู้ให้เพราะเอวาเชื่อว่าการได้ทำอะไรแบบนี้มันทำให้เรามีคุณค่าวันหนึ่งถ้าเราตายไปความสวยความงามอาจจะเลือนหายไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่เสมอคือความดีที่เราได้ทำได้เป็นผู้ให้ค่ะและเอวาอยากส่งต่อโอกาสนี้ให้กับน้องๆและทุกๆคนเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ